ไปแล้วพี่น้องมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ เออเออเอา เอาเอาจักอิหยังเป็นอิหยัง ทั้งปุ่นก็หากินแต่หญ้าอยู่มามา หาแล้วแกงมุนอุ้ยปุ้ยเลยเด้อพี่น้อง <laughs> จากอิหยังเป็นอิหยังดอกพี่น้อง หุ่นใจทองตั้งลำอยู่ทางหน้า <laughs> อ่ะเต้นเออเต้นเต้น <laughs> เฮ้ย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  อ่ะมามามา เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไปแล้ว เฮ้ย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 ทั้งพี่กับสิเต้นคือกัน หาวแห้ง อ่ามามามา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มีขาหน้าขาหลังอีกเอ้า มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ เฮ้ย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 ทางนี้ก็ยาวคือกัน แก่งมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ เฮ้ยซักเดินซักเดินไปแล้ว ตอนนี้ก็บ่ฮู้อยู่ ตอนนี้ก็บ่ฮู้อยู่แล้ว จ้าอีหยังดอกมุนอุ้ยปุ้ยอยู่พี่น้องขนาดนี้ ไปตาจ้างบ่
โดดโดดโดด
ดีนบ่ฮู้หมองอยู่เอ้า อันนี้ก็บ่ฮู้หมองอยู่คือกัน ซักเดือซักเดินคือกันเอา ไปตาหอดไปหาอ้อมบ้านบ่
โอ้กินไปก่อน
เออกินก่อไฟก่อน เอ้ยมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พี่น้องเอ้ย เสร็จละชายทอง ชายทองออกน้ำหนาไปแล้วชายทอง
มันคือบด เบิดเบิด
เอาแยกนี่ละเฮามาแล้วมั้ย ยาวเลยยาวเลย
นั่น แบตเบิด ไอ้แบตเบิดไว้เลย
เจ้าเปิดโดนเด้
โอ้ยน้อยเดียวนึง
มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์
แบตเบิดน้อยเลย มันเสื่อมมัน
มาทำไมอุ้มมามา
มาไปหาเครื่องคนหนึ่งไปทางไหน
หางเครื่องอีกคนหนึ่งไปป้องใดบุญ
มาแม่ทอง หาเครื่องเอาไหม เอามาเต้นมา
บุญอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์แน่อย่าตีกัน เฮ้ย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  มาแล้วพุ่นมาแล้ว ทองสงสัยเขาเห็นหยังกัน สงสัยเขาเห็นหยังกันเนาะ มุนอุ้ยปุยบันเทิงศิลป์
โอ้ย
ไปไปกลับคืนกลับคืนเฮา ถอยทับถอยทับ หัน เครื่องเสียงห่างแล้วพี่น้อง มุนดุยปุยบันเทิงศิลป์ เอา เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ย ทองทองทอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย แน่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  มุนดุยปุยบันเทิงศิลป์ โกบักคุ้งเพิ่นโกบักคุ้งเพิ่น มุนดุยปุยบันเทิงศิลป์พี่น้องเอ้ย จากอีหยังเป็นอีหยังเบิ่งบ่ได้เลย หมอลำก็ได้ ต้นกล้วยต้นกล้วยกล้วยเพิ่นกล้วยเพิ่น หมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว โอ้ยน้อง อาญะศิลป์แล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย ไปแล้ว เปิงเบิงเปิงเบิงแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีก่อนเนาะพี่น้องมุนดุยปุยอยู่ค่ะ